จ้า สวัสดีจ้า มาพ้อกันกับชูใจพาแซ่บอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ชูใจพาแซ่บจะพามาเฮ็ดขนมลูกชุบเนาะจ้า ทีนี้เฮาก็จะมาล้างถั่วเหลืองกันก่อนจ้า พอล้างเสร็จแล้วเฮาก็จะไปต้มกันจ้า พอดีฝนตกจ้า ก็จะได้ยินเสียงฝนรินแหน่เด้อจ้า ขออภัยหลายๆ ฝนตกเนาะจ้า ตกอย่างแฮงเลยจ้าฝน เฮาก็จะล้างถั่วเหลืองเนาะจ้าให้สะอาด ล้างจนน้ำมันใสเด้อจ้า น้ำถั่วเหลือง จ้า ล้างสะอาดแล้วเนาะจ้า น้ำก็จะใสประมาณนี้จ้ะ นี่จ้า ล้างจนสะอาด น้ำก็จะใสประมาณนี้ เกือบห้าหกน้ำคือกันจ้า แล้วทีนี้เฮาก็จะเอาถั่วเหลืองไปต้มเนาะจ้า ถ้าเฮาจะนึ่งก็ได้เนาะจ้า แต่ว่าถ้านึ่งนี่เฮาจะต้องแช่ถั่วเหลืองหรือถั่วเขียวนี่จ้ะ ประมาณ 1 ถึง 2 ชั่วโมงจ้ะ ถ้าเฮาจะนึ่งเนาะจ้ะ มันจะสุกช้า แต่ถ้าเฮาบ่แช่ เฮาไปต้มเด้อจ้ะ มันก็จะสุกเร็ว เฮาเอาไปต้มมันจะสุกเร็ว ถ้าเฮาบ่แช่ถั่วเหลือง จ้า เฮาก็เอาหม้อถั่วเหลืองเนาะจ้า มาตั้งเตา แล้วก็ทีนี้เฮาจะต้มมันจนสุกจนเปื่อยเลยจ้ะ เฮาก็ใส่น้ำให้ท่วมเม็ดถั่วเหลืองถั่วเขียวเฮาเนาะจ้า ถ้าว่าน้ำแห้งน้ำลดลง เวลาเฮาต้มไปเรื่อยๆ เฮาก็เติมน้ำเพิ่มจนกว่าถั่วเหลืองเฮาจะเปื่อยหลายๆ เนาะจ้า จ้า หม้อก็เริ่มเดือดแล้ว พอดีลืมใส่ใบเตยจ้ะ ที่จริงต้องใส่แต่แรกนี่ลืมจ้ะ ก็เลยมาใส่ทีหลังเอาเด้อจ้า ให้มันได้กลิ่นใบเตย ต้มใส่กับหม้อต้มถั่วเขียวถั่วเหลืองเฮานำเด้อจ้า จะได้กลิ่นหอมใบเตยแน่ จ้า ถั่วเหลือง ต้มถั่วเหลืองถั่วเขียวเฮามันก็เริ่มสุกแล้วเนาะจ้า เริ่มสุกเริ่มเปื่อยหลายแล้วจ้ะ แล้วเฮาก็จะยกหม้อลง แล้วก็จะไปกรองถั่วเหลืองถั่วเขียวเฮากันจ้า
จ้า พอต้มสุกแล้วเฮาก็จะมากรองน้ำออกเนาะจ้า ก็เอาใบเตยออกนำเนาะจ้า ใบเตยที่เฮาต้มในหม้อต้มถั่วเขียวเฮา ถั่วเหลือง แล้วก็จะตั้งไว้ให้สะเด็ดน้ำ พอหายร้อน ทีนี้เฮาก็จะเอาไปปั่นกันจ้า
จ้าเทื่อนี้เราก็จะมาปั่นถั่วเหลืองกันจ้ะถั่วเหลืองเราก็หายร้อนแล้วเนาะจ้ะเราก็จะปั่นใส่เครื่องปั่น ถั่วเหลืองเฮ็ดขนาดใด กะประมาณเอาเด้อจ้ะเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลาย เราก็จะปั่นถั่วเหลืองถั่วเขียวก่อนเนาะจ้ะ เอาใส่เครื่องปั่นเลย จ้าเราใส่ถั่วเหลืองเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะเติมเกลือแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ เติมเกลือป่นแล้วก็น้ำตาลทรายล่ะ แล้วก็กะทิ ทีนี้เราก็จะปั่น ปั่นจนละเอียดเลยเด้อจ้า น้ำตาลทรายกับกะทิเราก็กะประมาณเอาจ้ะใส่น้อยใส่หลายเนาะจ้ะ จ้าพอแล้ว ยังละเอียดเลยจ้ะ ถั่วเหลืองนมกะทิเกลือเนาะจ้ะ เดี๋ยวลองชิมจักหน่อย ความหวานพอดีล่ะ จ้าทีนี้เราก็จะมาผัดไอ้ที่เราปั่นไว้เนาะจ้ะถั่วเหลืองถั่วเขียวเรา ผัดไฟกลางเด้อจ้ะอย่าผัดไฟแรง คน ตลอดเด้อจ้ะเดี๋ยวมันจะไหม้ ก็จะผัดไปเรื่อยๆเด้อจ้ะจน เขาจับกันเป็นก้อน จ้า ทีนี้เฮาก็ผัดมาเนาะจ้ะ เกือบ 20 นาทีได้จ้ะ กว่าจะเป็นก้อนก็นานคือกันจ้ะ นี่ก็เริ่มแน่แล้วจ้ะ จากที่ข้นๆเหลวๆหลายๆเนาะจ้ะ ก็เริ่มแบบเหนียวแข็งขึ้นมาแน่จ้ะ นี่เฮาก็จะผัดต่อไปอีกจ้ะ จนกว่าเขาจะจับตัวกันเป็นก้อนปั้นได้เนาะจ้ะ ใช้เวลาคน ใช้เวลาเอามาผัดในกระทะอันนี้จ้ะ หลายคือกันจ้ะ ผัดนี่บ่ได้หมายถึงใส่น้ำมันเด้อจ้ะ บ่ได้ใส่น้ำมันพืชเด้อจ้ะ เฮาเอามาคนมาผัดในกระทะเนาะจ้ะ ก็เลยเอิ้นว่าผัดจ้า ทีนี้เฮาก็จะผัดต่อไปอีกจักหน่อยจ้ะ จนเขาเอามาปั้นได้เนาะจ้ะ
จ้า เฮาก็คนถั่วเหลืองมาได้ประมาณ 30 นาทีแล้วจ้า เขาก็เริ่มจับตัวกันเป็นก้อนประมาณนี้เนาะจ้า ทีนี้เฮาก็จะตักถั่วเหลืองออกจากกระทะ จะบ่ทิ้งถั่วเหลืองไว้ในกระทะเด้อจ้า เพราะว่าความร้อนจากกระทะมันก็จะเฮ็ดให้ถั่วเหลืองเฮาแห้งเกินไป ทีนี้ก็จะไปปั้นลูกชุบยาก เฮาก็จะตักถั่วเหลืองออกจากกระทะไปพักไว้เด้อจ้า จ้า ทีนี้เฮาก็จะมาผสมสีสันของลูกชุบเฮาเนาะจ้า จะใส่เป็นสีผสมอาหารจ้ะ สีต่างๆ เฮาจะเอาสีผสมอาหารผสมกับน้ำเปล่าจ้ะ ก็กะประมาณเอาว่าเฮาจะเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายเนาะจ้า เฮาก็ผสมสัดส่วนตามใจชอบได้เลยจ้า จ้า ทีนี้เฮาก็จะมาลงมือปั้นลูกชุบกันเนาะจ้า อันนี้จะใส่เป็นแบบพิมพ์เนาะจ้า รูปสตรอเบอรี่ เฮาก็เอาถั่วเหลืองลงไปใส่ในแบบพิมพ์ ในแม่พิมพ์เฮาจ้ะ จะเป็นรูปสตรอเบอรี่ครึ่งลูกเด้อจ้า เฮาก็จะกดลงให้แน่นเลยเด้อจ้า ถั่วเหลือง แล้วก็ข้างๆ เฮาก็เกลี่ยให้สม่ำเสมอจ้ะ ขออภัยหลายๆ เด้อจ้า ใช้มือเด้อจ้า มือล้างสะอาดแล้ว แล้วก็มือก็จะเปื้อนสีไปหน่อยจ้ะ ถ้าจะใส่ถุงมือมันก็บ่ถนัดเนาะจ้า ก็เลยใช้มือเลยเด้อจ้า ก็จะประมาณนี้จ้ะ กดให้มันแน่นๆ เฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ เด้อจ้า ปั้นรูปต่างๆ ผลไม้ต่างๆ บ่เก่งจ้ะ ก็เลยใช้เป็นแบบพิมพ์เอา ทีนี้เฮาก็จะแกะออกจากแบบพิมพ์ แล้วก็จะมาจุ่มสีจ้ะ ใบสตรอเบอรี่ก็เป็นสีเขียวเนาะจ้ะ เฮาก็จุ่ม แล้วเฮาก็ซับใส่กระดาษทิชชู่จ้ะ ซับหน่อยๆ ทีนี้เฮาก็จะใช้เป็นไม้จิ้มฟันเนาะจ้ะ จิ้ม แล้วเฮาก็จะมาจุ่มสีแดงเป็นผลของสตรอเบอรี่ บ่มีสีดำจ้ะ ก็เลยพู่กันก็บ่มี บ่ได้แต้มสีดำๆเป็นเม็ดของสตรอเบอรี่เนาะจ้ะ ก็เลยเอาตามเท่าที่เฮามีเนาะจ้ะ พาเด็กๆเฮ็ดนำวันหยุด ทีนี้ก็จะมาเฮ็ดเป็นรูปดอกไม้จ้า รูปดอกไม้แบบนี้เฮ็ดง่ายจ้ะ เฮาใส่ๆแล้วก็กดๆเนาะจ้ะ ก็จะงามกว่าสตรอเบอรี่ เฮาก็จะใส่ไม้จิ้มฟัน เสียบลงไปจ้ะ ทีนี้พอเฮาจุ่มสีเสร็จ เฮาก็เอาไปเสียบในกล่องโฟมเด้อจ้ะ สีเหลือง สีแดงเนาะจ้ะ ดอกไม้ แล้วแต่เฮาเด้อจ้ะ การจุ่มสีจะจุ่มรอบเดียวสองรอบ แล้วก็ซับจ้า กระดาษทิชชู่ซับๆ จ้า ทีนี้มาเบิ่งฝีมือของเด็กๆเนาะจ้า พ่อบอกว่าจะพาเฮ็ดลูกชุบวันหยุด ก็เลยถามว่าเฮ็ดแบบใด เดี๋ยวจะพาเฮ็ด เพราะว่าเด็กทุกมื้อนี่เนาะจ้า ก็จะอยู่แต่กับโทรศัพท์ส่วนมาก ผู้น้องจ้า ลูกชายแบบพิมพ์สีชมพูนั่นจะเป็นรูปพิมพ์ของลูกเชอรี่จ้ะ ผู้เอื้อยนี่ก็ตั้งหน้าตั้งตาปั้นส้มอย่างเดียวจ้ะ ปั้นตั้งนานตั้งโดนได้ส้มสองหน่วยก็บ่เป็นหยังจ้ะ แต่สนใจมากเลยผู้เอื้อยนี่ บ่งามก็บ่เอา เปลี่ยนใหม่ ผู้น้องน่ะก็ยัดยัดอย่างเดียวจ้ะ ลูกเชอรี่ ก็เลยบอกว่าพอเฮ็ดเสร็จแล้วก็กินขี้มือไผขี้มือมัน ฝีมือไผฝีมือมันว่าซั่น วันหยุดเนาะจ้า พาเฮ็ดกิจกรรมก็ดีกว่าอยู่แต่กับโทรศัพท์ นี่จ้า ลูกชายเฮ็ดรูปเชอรี่ออกมาแล้ว จ้า ทีนี้เฮาก็มาตั้งหม้อวุ้นกันจ้า วุ้นที่เฮาจะใส่ไปจุ่มลูกชุบเฮาเนาะจ้า ก็เอาวุ้นไปละลายในน้ำไว้ก่อน แล้วก็มาตั้งหม้อน้ำ แล้วก็เติมน้ำตาลทรายแหน่จักหน่อยจ้า ทีนี้เฮาก็ใส่ผงวุ้นที่เฮาละลายไว้ ก็คนไปจนวุ้นใสเลยเด้อจ้า จ้า ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนเอาลูกชุบเฮาเนาะจ้า ไปจุ่มน้ำวุ้น เฮาปั้นลูกชุบเสร็จแล้วก็จุ่มสี สีนี่ก็ให้แห้งก่อนเด้อจ้า เฮาถึงเอาลูกชุบมาจุ่มในหม้อน้ำวุ้น กะละมังที่มีน้ำที่รองหม้อน้ำวุ้นจ้ะ เป็นน้ำร้อนเด้อจ้ะในกะละมัง เฮาเอามาแช่หม้อวุ้นไว้เนาะจ้ะ บ่ให้วุ้นมันเย็นตัวลงเร็ว เซ็ตตัวเร็ว เพราะว่าเวลาเฮาเอาลูกชุบไปจุ่ม ถ้าวุ้นเฮามันแข็งตัวเร็ว เซ็ตตัวเร็ว มันก็จะเฮ็ดให้โตลูกชุบเฮาอะจ้ะ มีวุ้นเป็นก้อนๆ ติดกับลูกชุบมันก็จะบ่งาม ก็เลยต้องเอากะละมังน้ำร้อนมารองหม้อวุ้นไว้ เฮาก็จะชุบลูกชุบเฮาไปจนครบทุกอันเลยเด้อจ้า